วับวับนิดนึงให้มันดูแบบ มีเพชรมีพลอย มีเพชรมีพลอยกับเขาบ้าง ยุคนี้หาเงินทำให้ตัวเองสบายดีกว่าใช่ค่ะรักตัวเองไม่เจ็บเลยสักวัน รักตัวเองไม่เจ็บเลยสักวันทุ่มเทกับตัวเองเถอะค่ะ ทุ่มเทกับตัวเองเถอะค่ะเอาความรักที่ถ้าให้ใครไปแล้วรู้สึกว่ามันสูญเปล่าเอากลับมาให้ตัวเองเถอะ มาอยู่กับตัวเอง นะ หาอะไรทำเก็บเงินทำสวยให้ตัวเองดีกว่าซื้ออะไรดีๆกินบำรุงเพื่อตัวเองให้สวยขึ้นให้ดูดีขึ้นซื้อเสื้อผ้าใส่ซื้อของดีๆใช้ ซื้ออาหารอร่อยๆกินนี่คือสิ่งที่เราควรทำค่ะ เข้าใจไหม เข้าใจไหม การลงทุนเพื่อตัวเองเป็นสิ่งที่คุ้มค่าที่สุด <coughs> ถ้าลงทุนเพื่อคนอื่นแล้วมันสูญเปล่าอ่ะ กลับมาลงทุนเพื่อตัวเองเถอะค่ะมารักตัวเองดีกว่า เก็บเงินแล้วก็ หาของอร่อยกิน ซื้อเสื้อผ้าซื้อกระเป๋าใช้ให้มันเป็นความสุขสำหรับตัวเอง ถ้าไปทุ่มเทเพื่อคนอื่น กินจนบวมเลยค่ะตอนนี้แสดงว่ากินโซเดียมเยอะไปนะคะ <laughs> แสดงว่าคุณกินโซเดียมเยอะไปนะคะถูกต้องใช่ปะล่ะ ใช่ปะ ก็ว่ากันไปไม่ได้สอนใครนะ ไม่ได้สอนใครนะไม่ได้สอนใครนะแต่ว่า ช่วยแชร์หลักคิดอะ ชีวิตมันเป็นของคุณอยู่แล้วไม่ว่าคุณจะเลือกทำแบบไหนมันก็ตัวคุณไหนดิฉันก็ไม่ได้ไปเจ็บกับคุณนี่ใช่ปะล่ะ ดิฉันไม่ได้เจ็บไปเจ็บกับคุณนะเวลาคุณเจ็บเวลาคุณทุกข์ใจไม่มีใครเขาไปนั่งทุกข์ใจหรอกเพื่อนทำได้อย่างมากมันก็แค่ปลอบใจเราแต่คนที่เจ็บคือเราค่ะ ช้ำคือเราเคยฟังไหมเพลงคัทริยามารสีอ่ะช้ำคือเรา คนที่ช้ำคือเราค่ะไม่มีใครมานั่งเจ็บปวดกับเราหรอกเพื่อนอย่างมากมันก็แค่ปลอบใจ แต่คนที่จะอยู่กับความเจ็บปวดความทุกข์ใจตลอดเวลาคือตัวเราเองฉะนั้นเราต้องฮีลตัวเอง เราต้องดึงตัวเราขึ้นมา อย่าไปอยู่ในสภาวะอะไรที่เราต้องเจ็บปวดเพื่อคนอื่นอย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนเพื่อคนอื่นเด็ดขาดอันนี้คือกฎเหล็ก สอนตัวเองไว้เลย อย่าทำให้ตัวเองต้อง เป็นทุกข์หรือเดือดร้อนเพื่อคนอื่นเด็ดขาดอย่าทำ อย่าทำ ทุ่มเทเพื่อใครก็ได้นั่นต้องหมายความว่าเขาก็พร้อมที่จะทุ่มเทเพื่อเราทุกข์เพื่อใครก็ได้แต่นั่นหมายความว่าเขาก็ต้องพร้อมที่จะทุกข์เพื่อเราถ้าเป็นเราคนเดียวที่ทุกข์คนเดียว support คนเดียวเหนื่อยคนเดียว อย่าทำ อย่าไปทำ นะคะ นะขออนุญาต sharing ให้เพื่อนสาวทุกคนได้ เอาไปคิดดูนะคะ เชื่อดิฉันเถอะ นะคะ <laughs> นะคะเราไม่อะไร เขาไม่รักเรา เราก็ไม่ต้องรักเขาก็แค่นั้นเองค่ะกฎมันมีแค่นั้น รักคนที่เขารักเราดีกว่าไงเพลงเขาก็บอกอยู่ นะ มีความสัมพันธ์ที่มันเสมอกันดีที่สุดรักใครก็แสดงว่าเขาต้องรักเราด้วย น้ำตาไหลเลยค่ะสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้แต่ดิฉันอาจจะมีเทคนิควิธีในการปลอบใจคุณในแบบของดิฉันนะคะดิฉันก็แพรรี่คนตื่นธรรมค่ะ <laughs> ดิฉันก็จะติดนิสัยอาจารย์เบียร์แต่จริงๆดิฉันเป็นอย่างนี้นานแล้วนะคะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเช็ดอันนี้ก่อน ไป นั่นแหละ เพิ่งมาจากช่องอาจารย์เบียร์เลยรักตัวเองมากๆถูกต้อง มันหมดยุคแล้วค่ะว่าผู้หญิงต้องพึ่งผู้ชายผู้หญิงต้องดูอ่อนแอมันหมดยุคแล้ว มันหมดยุคแล้วค่ะมันไม่มีหรอกช้างเท้าหน้าเท้าหลังมันไม่มีหรอก หมดยุคแล้วเลิกคิดแบบนี้ได้เลยผู้หญิงก็ต้องอยู่ได้ ผู้หญิงที่แข็งแกร่งก็คือผู้หญิงที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง นะคะไม่ใช่ผู้หญิงมันหมดยุคที่ว่าเราจะต้องไปเกาะ ไปพึ่งผู้ชายรวยๆเกาะผู้ชายรวยๆมันหมดยุคแล้วค่ะ ผู้หญิงที่แกร่งยุคนี้ต้องรวยด้วยตัวเอง เราต้องรวยด้วยตัวเองค่ะอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองเป็นหญิงแกร่ง support ตัวเองได้ไม่ว่าจะมีผู้ชายอยู่หรือว่าไม่มีผู้ชายอยู่จะมีผู้ชายช่วยเราหรือไม่มี เอ๊ะทำไมไอ้จอข้างหลังนี้มันไม่ขึ้นไฟสีขาวมันจะได้สว่าง
ไม่ จอไม่กดปิด
ฮะ
จอไม่กดปิด
กดอะไรนะ
ปิดจอ
ไม่ใช่ต้องการจะปิดจอต้องการให้มันขึ้นเป็น สีขาวโอเคไม่ขึ้นไม่ต้องขึ้น เก็บเงินเยอะๆ <laughs> เก็บเงินเยอะๆเข้ากรุงเทพเหรอคะใช่ค่ะใช่ค่ะ จริงค่ะแพรรี่เก่งมากความคิดดี น้ำหยดลงหินทุกวันหินด่าก็มึงก็โง่อ่ะมึงไปให้มึงไปหยดลงทำไมล่ะมึงก็หยดลงให้ถูกก้อนสิ หยดลงให้มันถูกก้อนสิคะ เดินทางปลอดภัยขอบคุณค่ะ มีนาโฮมสเตย์ สวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ทำธุรกิจด้วยตัวเองต้องเก่งไม่พึ่งใคร ยืนด้วยลำแข้งตัวเองค่ะ ยืนด้วยลำแข้งตัวเองแล้วเราจะมีอิสระ เราจะมีอิสระชีวิตที่มีอิสระคือชีวิตที่โชคดีที่สุดอะ ดิฉันรู้สึกว่าชีวิตที่เรามีอิสระเราสามารถกำหนด ชีวิตตัวเราได้มันคือที่สุดแล้วนะชีวิตที่เราแบบไม่ต้องแบบอึดไม่มีความรู้สึกแบบอึดอัด ว่าเราจะแบบต้องพึ่งคนอื่นนะมันดีที่สุดละ แต่ไม่ได้บอกว่าทุกคนไม่ต้องพึ่งใครมันไม่ใช่นะเราก็ต้องพึ่งพากันนั่นแหละแต่พยายามพึ่งให้น้อยที่สุดอะไรที่เราทำได้ทำเองได้ต้องทำเอง มีโอกาสลงการเมืองค่ะไหมไม่มีค่ะไม่ต้องหวังเลยดิฉันเคยลั่นสัจจะวาจาไว้แล้วว่าดิฉันไม่ลงการเมืองเด็ดขาด ดิฉันเคยลั่นวาจาไว้แล้วค่ะว่าดิฉันไม่ลงการเมืองเด็ดขาด ดิฉันคือแม่ค้าค่ะดิฉันไม่ใช่นักการเมือง ไม่เอาอยู่แบบนี้ดีแล้วไม่เอา
มีติดต่อมาหลายพรรคเลยนะอาจารย์
มีติดต่อมาเยอะด้วย แต่ไม่เอาไม่ต้องเลยประกาศตรงนี้เลยอย่ามายุ่งกับกูค่ะ อย่ามายุ่งกับกูค่ะกูพอใจในชีวิตแบบนี้แล้วอย่ามายุ่งกับกูเด็ดขาด กูขอเป็นประชาชนธรรมดาที่คอยด่าพวกมึงดีกว่า <laughs> ไม่ต้องมากูเป็นท่านสสแพรรี่ไม่เอาค่ะ พักก่อน พักก่อน ใครถามว่าการเมืองไหมกดตะกร้าแล้วตะกร้ามาแล้ว ตะกร้าขึ้นแล้ว หนึ่งบ้าน ไม่เอาอยากใช้ชีวิตแบบสงบ ถ้าเราลงการเมืองชีวิตสงบไม่มีแล้วนะ การเมืองมันเป็นเรื่องของการแข่งขัน มันเป็นเรื่องของการป้ายสี โอ้อะไรหลายอย่างมากเลยไม่เอา มันต้องคนที่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวจริงๆนะมันจะยืนอยู่บนเวทีการเมืองได้แบบยาวๆอ่ะ พอเข้าไปอยู่ตรงจุดนั้นมีทั้งผล พอเข้าไปอยู่ตรงจุดนั้นมีทั้งผลประโยชน์มีทั้งเงินทองถ้าเรามันคล้ายๆกับการบวชพระเนี่ยมันอย่างเดียวกันถ้าเราสู้กิเลสตัวเองไม่ได้ดีไม่ดีเหมือนเอาตัวเองไปติดคุกนะเป็นนักการเมืองอ่ะไม่เอาหรอกใช้อำนาจในทางไม่ดีช่อฉนทำผิดกฎหมาย แพ้อำนาจเงินสุดท้ายก็ ไปอยู่ในคุกไม่เอาหรอกค่ะ ไม่เอาอยู่แบบนี้ดีกว่าทำมาหากินสุจริตเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเองดีกว่ามีความสุขกว่าใช่ไหมทุกคน ใช่ไหมคะทุกคน ไป ใช่ไหมคะพี่กล้วย อยู่แบบนี้ดีแล้วเป็นแม่ค้าดีกว่า ขายของดีกว่ามีความสุข ไป ใช่ค่ะเห็นปะ กดตะกร้านะคะหนึ่งบ้านขอหนึ่งบ้านให้หน่อยค่ะทุเรียนทอดเกรดพรีเมียมนะคะใครที่เงินเดือนออกแล้วรบกวนช่วยกันบ้างนะคะ น่าเบื่อ อยากนึกภาพตัวเองอยากอยู่บ้านทำไร่ทำสวนปลูกต้นไม้ไปสดชื่น เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่บ้างเลี้ยงหมูเลี้ยงหมา พอแล้วชีวิต อยากใช้ชีวิตแบบสุนทรีแล้วอะ อยากอยู่กับความสุนทรี อยากอยู่กับอะไรที่มันเป็นความสุขความสุนทรี ชมนกชมไม้ไป ฝนตกแล้ว
ปัก
ขายกระเป๋าอะไรนะกระเป๋าอะไร ทุกคนหนึ่งบ้านสิจ๊ะฝนปล่อยแล้วเนี่ย250 กรัมค่ะแม่มีโปร2ถุงลด200ด้วยนะ250 กรัม2ถุงลด200ใช่ธรรมชาติเบาสมองใช่เบาสมองสุดแล้ว พอแล้วเหนื่อยมาเยอะแล้วเหนื่อยกับการลบลากับคนมาเยอะแล้ว สั่งแล้วครับสั่งจริงหรือเปล่าคะคุณพี่ออเดอร์ยังไม่ขึ้นเลยนะอย่าโกหก สักหนึ่งบ้านระวังนะครับพี่ รถถนนมันลื่น สักหนึ่งบ้านนะคะ ไป กวนมีทอดมีใจดีกดตะกร้าเลยนะคะขอสักหนึ่งบ้านถ้าใครใจดี นะคะคุณแม่ เงินเดือนออกแล้ว support ดิฉันด้วยจ้ะ นะจ๊ะมีแบบเกรด A กับเกรด B นะคะเลือกเอาเลย นะคะสักบ้านหนึ่งนะจ๊ะคุณแม่จ๋า 1,400 ท่านสวัสดีจ้ะ 1,400 ท่านสวัสดีจ้ะ นะไปออเดอร์แรกต้องมาแล้วแหละ ออเดอร์แรกต้องมาแล้วแหละแม่เอ้ย เลือกเอาเลย เกรดพรีเมียมนะคะเกรดพรีเมียม กรอบหอมหวานมันต้องทุเรียนทอดแพรรี่เท่านั้น ไม่ต้องลุ้นเรื่องรสชาติแค่เอาเข้าปากก็อร่อยเลย250 กรัมค่ะมีโปร2ถุงลด200ด้วยนะจ๊ะ250 กรัมมีโปร2ถุงลด200ด้วยนะจ๊ะ สนใจก็ไปสักหนึ่งบ้านช่วยกันนะแม่นะ 1,300 ท่านไป สักหนึ่งบ้านให้หนูหน่อยไปหาค่าน้ำมันก่อนแม่อุ้ย2บ้านมาแล้วขอบคุณค่ะสั่งเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณค่ะ2บ้านมาแล้วแม่ใครกดทุเรียนวันนี้พรุ่งนี้ขอให้ถูกหวยเด้อสาธุสาธุสาธุ <laughs> ไป นะ อ่ะใครกดทุเรียนวันนี้พรุ่งนี้ขอให้ได้โชคไป ขอให้อานิสงส์ของการอุดหนุนทุเรียนดิฉันให้พรุ่งนี้ทุกคนทุกท่านมีโชคทุกท่านมีโชคนะจ๊ะไปเฮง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  ไปหนึ่งบ้านใครอยากมีโชค ไปเลย หนึ่งบ้านใครอยากมีโชคไป หนึ่งบ้านใครอยากมีโชคไป ทุเรียนกวนก็มีค่ะทุเรียนกวนมีจ้ะกดได้เลยกวนมีทอดมีหมดเลยมีทั้งกวนมีทั้งทอดจ้ะ มีทุกอย่างเลยจ้ะแม่มีทั้งกวนมีทั้งทอดนะจ๊ะ สั่งเพิ่มเลยค่ะอยากมีโชคอีก <laughs> ไปใครกดขอให้พรุ่งนี้มีโชคสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะสวัสดี 1,000 ท่านนะจ๊ะ ขอให้มีโชคขอให้มีโชคค่ะไป ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเป้มปีขอให้รวยขอให้รวยเพลงเขาร้องอ่ะ ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ <coughs> หนึ่งบ้านได้ไหมจ๊ะมาเลย ทุเรียนกวนวันแม่ถูกใจคุณแม่ฉ่ำเลยค่ะคุณแพรรี่ โอ้ยออเดอร์ดีมากวันนี้ ไปงานค่ะเพราะว่าพรุ่งนี้มีงานบรรยายนะจ๊ะมีงานบรรยายพรุ่งนี้รับงานบรรยายไว้ ไปบรรยายใช้เวลาไม่นานนะคะ30 นาทีจอยๆ30 นาที เขาบรรยายกี่โมงนะ9 โมงถึงกี่โมงนะ
9:10ถึง9:45 1 ชั่วโมงของเรา
โอ้ไม่ได้เอาไอ้ที่ cleansing มาลืมไม่งั้นกลับไม่งั้นเรายังไม่ต้อง check out โรงแรมแล้วกลับไป cleansing ที่โรงแรม ไม่ได้เอามาอีกลืม จะได้แบบแต่งตัวสบายๆกลับบ้านลืม เดี๋ยวดูก่อนเอามาหรือเปล่าโอ้ยน่าจะเอามานะ ไม่มีคีดซิ่งลำบากเลย โอ้ไม่ได้เอามา จบแล้ว มันจบแล้วจอร์จ มันจบแล้วค่ะมันจบแล้วเฮีย กดตะกร้านะคะ